จังไดอ่าตู้หยอกตู้เย็นเจ้าก็อยากได้น้ำหมูอยู่บ่
อยากได้อยู่
อยากได้อยู่
ซื้อบ่ได้เลยเนาะ
เออเฉพาะน้องแววตา
ใส่เลย
เถอจอยแล้วเขียนว่าวันนักเนาะ สบายสบายโลด <laughs> อืม <laughs>
เราไปใช้กามีแต่คนว่าฮู้จักแล้วว่ะเนาะเอ้ย
เออ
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 เดี๋ยวนี้นะ
ไปตะลงตลาดก็มีแต่คนฮู้จักว่า
เจ้าไหน
บ่
แตวว่า
เลย
โอ้เป็นคนดังเลยตัวฉัน
เออ คนดังไงเนาะ
<laughs>
วันนี้คุณขอถ่ายรูปน้ำตี้
ฮะ
เดี๋ยวมีอยู่จักกันนี่ละ
<laughs> มีอยู่บ่มี
มีอยู่
มีอยู่
อ่า
สามสาวพรแล้วสาวบัดนี้เนาะ
<laughs> เอ อ
อ่าถือว่า
จักอยู่ว่าสาวพร
จักอยู่
สาวพรมาแวกเด้
อืม
เออ
ห่วยเนาะ
เออ
จักจักแต่เพิ่นเป็นโสด
คนดังไปนั่น เนาะมื้อนี้ก็เดินทางมาอยู่ที่บ้านดงบางยางนะพี่น้องเนาะมาเฮือนสาวจอยหรือว่าสาวแตวเพิ่นนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดมื้อนี้จังได๋เนาะทั้งบ้านทั้งเฮือนเพิ่นได้ดำเนินแล้วบ่หรือจังใดเนาะพี่น้องก็มาเยี่ยมมายามคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มามื้อนี้ถือว่ารถรางคือมาหลายคันแท้เนาะผู้พี่น้องเอ้ยเนาะผู้ ผู้ อันนี้รถเอื้อยบุญเนาะ รถสาบุญเพิ่นเนาะแล้วก็ทางนี้รถ บ่แสนเนาะ อันนี้อาจจะเป็นรถเบาเล่าวเนาะพี่น้องเนาะได้ยินเสียงเราแว่วๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะว้าถือว่าหลายคนพอสมควรเนาะมามื้อนี้พี่น้อง เพราะว่า สี่คันเนาะรถใหญ่สี่คันพี่น้องรถจักรอีกเนาะหลายคู่หลายคนแห่งกะลีพี่น้องมื้อนี้ทางอ้ายเพิ่นอาจจะขึ้น มาลงมาแต่เหนือเนาะพี่น้องเนาะทางเพิ่นไปถ่ายคลิปพุ่นแหละเนาะ ถือว่าหลายคู่หลายคนมาพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวไปหาสาว แต๋วเพิ่นก่อนเพิ่นกินข้าวเที่ยงแล้วบ่เนาะ จะได้มาเบิ่งทางเฮือนทางซ่านเพิ่นคือเก่าพี่น้องเนาะ รถบ่แสนพี่น้องก็สิไป เอาผ้าห่มไปแจกทางได้อยู่นี่เนาะ หลายอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะผ้าห่ม อ้าโทษเนาะ เอาเดี๋ยวจังใดก็ขอเป็นกล้องหลังให้พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มน้ำกันกับเพื่อนสาวแต๋วเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะจังใดดำเนินแล้วบ่เนาะ โอ้เนาะพี่น้องโอ้พี่น้องเอ้ยจังได๋เพิ่นสิก่อแล้วบ่เนาะอันนี้ คือถิ่มเอาขึ้นเอาบล็อกขึ้นมาหลายแท้เนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นบ่หรือมื้อใดเด้เนาะสิได้ดำเนินการอันนี้ ถือว่ายังบ่ทันได้ก่อเนาะเฉพาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรื่องบล็อกเรื่องหยังนี่ ขนขึ้นมาไว้เบิดแล้วข้างนะพี่น้องเอ้ยเนาะไกลเด้ข้างนี้ใครเนี่ยแต่ว่ามันใกล้นะพี่น้องเนาะ ข้างนี้มันไกลเนี่ยก็เลยพากันง่ายขึ้นมาใส่ เฮือนเนาะ ใส่เฮือน จนเบิดพี่น้องเอ้ยช่วยกันยกเนาะอันนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เอื้อยแล้วซักเครื่องซักผ้าเต็มอยู่ อย่างไงดุมันได้ทั้งเอื้อยแต๋วคนนี้ ขยันเนาะทั้งเอื้อยแต๋วแล้วนี่ เพราะว่าตอนนี้ทั้งเอื้อยแต๋วเพิ่นยังไปทำธุระอยู่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอเพิ่นเฮ็ดธุระเพิ่นแล้วก่อนเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้เนาะอ่าทางกระบะรถบอต้ากันรุ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ เป็นของชาวแตวเพิ่นบ่มาจอดอยู่หน้าหน้าบ้านหน้าเฮือนเรานี่เนาะเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยจอดอยู่บ่อนเก่าเนาะหน้าวัดคือเก่า แต่ว่า รอถามบอต้าเพิ่นพูดเลยเนาะ แม่นของชาวแตวเพิ่นหรือของไผกันแท้เนาะหรือว่าสิได้รุ่นต่อไปบ่หรือว่า สิจบลงบ่อนนี้นะพี่น้องเนาะเครื่องกับในกระบะรถพี่น้องเอ้ย เครื่องในกระบะรถนี่เนาะสิเป็นของไผพี่น้อง เนาะ ถือว่าทางวาเซนเพิ่นนี่ เต็มกระบะรถพี่น้องเลยเนาะ ปึ๊บโถ ถือว่าหลายพอสมควรอันนี้เนาะ เพิ่นสิไปแจกทางใดเด้พี่น้อง เนาะ โอ้ทางนี้ก็ ทางรถอาจารย์เพิ่นเนาะ
เปลี่ยนบ่
ยัง
เออโถสบายดีเด้อทางอาจารย์ลาว
อ่า โดย
สบายด
เนาะสบาย
โดยโดยีเนาะสบาย
พี่น้อง
ดีเนาะสบายดี
ดี
ตัวเก่ามันมันบีมาแล้วตัวเก่ามันมัน
เออว่าอยู่นะเห็นผู้อื่นคือว่าจมเชียว
คักเนาะบอตะ
มาแนมเบิ่งห้วย
หล่อเราคักอะลี
ว่าคือว่ายัง
งามเด้
งามชากอยู่
ก็เปลี่ยนไหมเปลี่ยนใหม่กับขอเงินใส่แล้วขอก็ได้
อืม
ขอผ่อนไทย
อันนี้เนาะ
อ่ารถรถ
ใหญ่กับชมใหญ่
แม่
ดนแล้วบ่ได้พ้อกับทางอาจารย์เพิ่นเนาะ
ต้องชื่อว่ารถ เปลี่ยนวัง ได้ละสามเดือนพี่น้องเอ้ยเนาะสามเดือนที่แล้ว
อื ม โดยโดย อ่ะอ่ะอ่ะฉันเนาะตามสบายเด้อเนาะโดย
โดยโดย
เออสาวจอยแล้วลูกแล้วนับแล้วบ่
เพิ่นยังอันนั้นอยู่ได้บ่ตะยังเฮ็ดธุระอยู่เพิ่น
อื ม
ไปอาบน้ำแล้วได้ยินเบาเวียดเว้า
อืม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  นี่แหละพี่น้องเนาะเตรียมเนื้อ ประหมหาที่พื้นบ่เสียนบ่
จังว่าเตรียมกระบะรถเนาะเพิ่นก็ได้เนาะสบายดี
สบายดีเด้อ ได้กินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยแล้ว
จะได้แจกทางใดเนาะอันนี้เนาะ
พูดแล้วทาง
เหนือเพิ่นได้บ่โอ
ทางเหนือเซโปน้
เนาะ
อ่าพี่น้องเอ้ย
สาวเวียก็บ่เคยไปอยากไปอยู่แต่มันยาก
ไปบ่ไปบ่
เจ้าชวนสาวขี่ข้ามนำเด้อ
เอา
โอ้ยสัตว์จอกแจ๊กแท้นี่ คือสีหนาวๆ
เออดาก็ลองมึงดูตู้มึงดูจะผืนจะว่าอุ่นอยู่จ้ะ
อ่า จักสิว่าจักมือแล้วจะไปรอบ
ยันเหือชัดเอาอยู่
เออ
คือสิโดนเติบอยู่ดอก
เออ เพราะมันมันผืนใหญ่เด้
อืมผืนใหญ่บ่
อ่าเป้าหมายแรกก็แม่นบ้านตะนางแล้ว
ผืนใหญ่มันก็ได้มันก็เลยหลาย
ประมาณตุ่มสองบ่ตุ่มสองคนบ่
นะเบิ่ง
เอาคนละผืนแต่ว่ามันมันหนามันผืนมันก็เลยผืนใหญ่
โอ้ มันหนาเนาะ
อืม
มัน
ดูว่าแล้วก็เฮ็ดยุกยุกยุกสอบสินะเท่าใดสอบหนึ่งคันยุกสอบหนึ่ง
บัดบ้านนั่นว่าไอ้
บ่นี่เขาไล่เป็นผืนเด้
บัดบ้านไอเอสไอ
โอ้ไล่เป็นพื้นเอา
อ่า
เอสนั่นบ่แสนฮู้อยู่บ่บ้านจัง
แล้วเขาก็โอ้ไม่ยากหรอกขนาดไปพุ่นแล้วมันพ่อเองหรอกพุ่นเลย
จักอยู่บ่ เออเพราะว่าทาง
เออสบายดีเด้อโดยโดยโดย
ทางแม่เพิ่นถามอยู่เนาะเออสบายดี
เอากำลังเอามาเช้านี้อันนี้นะ
อันนี้นะจังไดแบบ
รวมๆเบิดนี่เป็น
เอฟ ซี เพิ่นฝากมาบ่เรือนะใด
มูลค่า
หมดแล้วทั้งผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้ทั้งแม่แก้วพอสุขสวรรค์
เออ
โอ
โอ้
เอ้อ
เนาะ
คือสิฮู้เลยแหละเนาะครับว่า
รวมๆเป็นเงินได้สะบ่แสนตกอยู่เท่าใดนี่
คือเครื่องนี่แบบใดนี่ ยัดใส่รถบ่แสนเบิดเลยบ่หรือว่ามีแบ่งครึ่งบ่
อ่า โอ้เครื่องข่อยมันก็เบิ่งนี่แหละเนาะก็
ตามสภาพเนาะ
มันสิมีชุดยังชีพอีกห้าสิบชุด
โอ
โอ้
ยังมีอีก
ยังมีอีกวะนี่
ชุดยังชีพก็มันก็โอ้เนาะเข้าก็เข้าก็ร้อยโลแล้ววะ
อืมอืมอืม
อ่าบัดนี้เครื่องก็กระตอกกระแตกมันก็ใส่เบิ่งก่อน
บ่ได้ให้จับ
อ่าเฮาใส่เบิ่งก่อนว่ามันสิเอ้ส่ำใดหั่นนะ
ได้เนาะ
มันก็สิมันเครื่องรถพุ่นได้อันชุดยังชีพก็
เครื่องรถ
อืม
อืม
พ่อขออนุญาตถามเด้อข่อยขอคัดจังว่าชุดย่างชีพมันเป็นชุดหยังนะข่อยบ่เข้าใจ
พอดีแล้วนะ มวยชุดมวยมวยมวยเสื้อชูชีพได้
โอ้
เสื้อชูชีพก็คือต่างหาก
เจ้าเห็นว่าอันเบาเตียงเพิ่นเคยเฮ็ดเป็นจุกเป็นจิกนั่นแล้วสุดจังซี่
เออ
ชุดยังชีพมันก็มีข้าวมีปลากระป๋องมาม่าปลาแดกแป้งนัวอะไรคือ
เออ ข่อยคิดว่าเป็นเสื้อเพิ่นแล้วข่อยว่าสิแบบเสื้อค่ะคือ
ชูชีพนั่นน่ะ
เพิ่นนั่นลอยน้ำ
เสื้อชูชีพนะเสื้อชูชีพเพิ่นเอิ้นน่ะ
คำว่าย่างชีพนี่ความหมายมันอาจจะ
ยัง
อ่า
พอได้กินทุเลา
โอ
อ่า
เนาะเออ้เออเออ
อ่ามันยังชีพเด้แต่ก็
อ่า
หวยเนาะหากะฮู้ได้ซะนี่
คือมันมีอยู่ได้กินอยู่หั่นน่ะนะ
พอได้กินทุเลาไปก่อนว่า
ตะกี้ว่าเสือคือเพิ่นพายเรือแน่
แม่น อ๋อมันมันเขาจำไม่ตาเข้าใจว่า
อ่า
อ่าเป็นเสื้อชูชีพ
แม่นแม่น
เนาะก็บ่เห็นเลยเขา
ก็คืออยู่ว่าเอ้า
เขามีเอฟ ซี อันพาขึ้นมาชื่ออันอ่าชุดยังชีพแล้วบ่ซื้อบ่ซื้อเสื้อชูชีพบ่เห็นกัน
ชุดยังชีพ
เอ๊ะ
เนาะ
จะเอาไปอ้างนี่มันยามน้ำท่วมแล้วบ่
หนักเลย
ไปคิดอยู่เอาเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังอันนี้วะ
เอาชื่ออันชุดยังชีพขึ้นไปเพิ่นเด้อทางเหนือบ่ดิ
เออไปซื้อซื้อไปซื้อเสื้อชูชีพวะ
ไปเขาเลย
โอ้ยเนาะ
เอออ่า ว่าแล้วก็อ่าอันนี้บาวาแวนเพิ่นตอบเลยบ่
ฮะ
บาวาแวนเพิ่นตอบ
เออเนาะ
เนาะ จันขอคัดจังหวะ ตามสบายแบบนี้
เอาเข้าใจแต่ว่าวันนี้เนาะ
สิได้ไปหาสเตลแล้วก่อนเด้อ
เออ
อือเนาะ
อ๋อโดยโดยอ่า
แต่สาวเวียวก็ขอ
เจ้าก็สิลงมือเลยบ่
อ่า
สิลงมือเลยบ่
อ๋อ ข้อยเห็น
ฮะ
อ่าก็เห็นคือกันเออ
บล็อกเลยเป็นคนบล็อกนะ
โอ้
โอ
เนาะคันอยากพูดนะ
้
เนาะว่าเจ็ด
เนาะ
อ้าวเนาะบ่เสียงก็ขอไปเอ่อธุระของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเถอะ คือระบาดแหละถ้าบ่เตียงเพิ่นลงมาแต่เหนือเนาะจังสิได้ก่อเราก็ได้แต่คนบล็อกคนหยังแหละ
เอาไปเอามากระบอกมาเลยจะจับผม ฮะ เนาะสเตล
อันนี้ได้ของฝากบ่เตียงเราฝากให้บ่เตียงมื้อน่ะ
ไปทางอ่าทางทางภาค
อันนี้นะ
อ่าเราอะ
ใต้บ่เนาะโอ้ยสบายดี
เอา
กินหลายไปคอแห้งแล้วอะเนาะ
อืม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 
อื
อ่าโธ่พากันมาเล่นมาหัวอยู่พี่เนาะ
ม โอ้นี่เพิ่นจะไพ่อ่าอ่าของสาวแตวเพิ่นบ่นี่
น้องไผ่
โอ้น้องไผ่เพิ่นเนาะสบายดีเด้อเนาะสบายดี
มีลูกสาวมาพร้อมหนึ่งคนเออ
อืม อ่าก็เห็นหน้าเพิ่นเนาะเห็นว่าเพิ่นมามื้อนั้นแหละยังบ่เคยเห็น อ่าก็เห็นพี่น้องเลยเนาะ ว้าเลี้ยวเลยเนาะทาครีมที่อยู่
ผู้สาวบ้านใดว่าบ้านนี่เออคือเป็นคนเก่าล่ะ
เกือบบ่จืดดิ
เนาะ
สวยเลยเนาะ
มีเครื่องนุ่ง
อ๋อสบายดีได้
โอ้ยเครื่องนุ่ง
มันแห้งเลยก็ นำเลย
<laughs>
<laughs> โดยโดยอาสบายดีสบายดีจะจอยพอชุดไม่ใช่เฮ้ยนี่
อ่ะสบายดีเด้ อเนาะสบายดี แบบคืออ่ะคนหลวงพระบางแท้เนาะ
มาได้
เนาะ
อ่าโอ
บอกให้ว่าคุณหลวงพ้อบางแท้
แบบเสื้อขาวแล้วก็ใส่อันแบบคล้ายคือเขานุ่งเป็นอ่า
เนาะ
เพเบียงเนาะนุ่งสิ้นนะ
อื ม
เข้ากันเลย
โดยโดยหากำลังอาบน้ำแล้ว
อืม
เอาเออเออเออ
อืมคือเรื่องบล็อกนี่ย่อขึ้นไปแล้วเนาะ
เรียบร้อย
จะได้สาทางไอ้เตียงเพิ่นได้เว้าอยู่บ่ว่าประมาณมื้อใด
อืมมาทันหู
โอ้ยังบ่ทันฮู้เนาะเพิ่นก็ยังคาเวียกอยู่ทางพุ่นแน่
อืม
อันนี้เนาะ
มาคุมก่อน
โดยเนาะตามสบายตามสบาย
เอาได้เนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย
ตามสบายเลยเนาะ
จิกเนาะ หมักมกข่อยไม่ได้ขั่วเลยสาวจอยนี่โอ้ยเป็นมันแล้วบาดนี้
บ่ได้เราก็ได้เอาออกแล้วนี่เนาะบาดเทพื้นเด้
โอ้ยบ่พาแล้วพาเรื่องนี้แต่ว่าไว้ต้นบ่เตียงเนาะบ่ข่อยนั่งพาน้ำบ่ได้ข่อยกินน้ำน่ะ
บาดเทพื้นก็ได้ออกแล้วนี่เต็มอยู่
กินว่ามาให้
บ่ยังพาถึงมือ <laughs> แล้วเนาะบัดนี้คนบอกนี่
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เที่ยงอยู่คนเดียว
เอายังยังสิเรียนมาอีกบ่
ยังสิ เรียนไปใหม่อีก
เออ เออ
โอ้มันนี่มันจ่อโพด ว่าย่อพอได้ขึ้นไว้ซื่อเนาะ
เออเออ
มันจ่อโพด
ว่าคือว่าแล้วยังเพิ่นได้ก่อบนนี่เนาะ
แม่เพิ่นก่อข้างเด้
โอ้เลาะข้างเลาะยังพี่น้องเลย คุณไทยเพิ่นมาดังอยู่นี้เนาะ แต่ว่าเรื่องเสานี่บ่ไล่มาแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้
ทางบ่ไล่เพิ่นคิดว่าไปบ่จักเนาะไปอีก
เสาอันใดอีกบ่เวีย โอ้เสาอันนี้เสากำแพงเนาะ เสากำแพงพี่น้องเอ้ยห่วยใส่ถุงมือเลยเฮ็ดหยังอีกบัดนี้
เห็นอันนี้แล้วยังไม่ทันแล้ว
อันใดอันเรื่องดินบล็อกนี้
เลย
อ้าโธ่
ผู้เก่าโทรมาไกจัก
อ๋อเนาะ
เข่งขาอยู่ดีมีแฮงเบิดนะ
โอ้
เออหนึ่งสองสาม อ่า
แล้วสิคนได้บ่เวียดได้บัดนี้
โอ้โอ้เก็บของดีเลย
ไม่ต้อง
<laughs> อืมเอาเอามาพี่บ่บัดนี้
เลย
เอ
อืม
อ
มีแต่คนช่วยกันและเฮาเนาะ
โน่ต้องได้ช่วยแล้วบ่ช่วยเราให้ได้นี่เนาะ
เออ
เออ
จบเร็วมีอยู่
เด้จบมือ
เอามาสั่นเราเอาให้เลิศนี่เนาะ
ลองบ่ เออเตรียมไว้ให้เรียบร้อย
เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเอ้ยเตียว
เลย
ยืนอยู่ซื่อบ่ได้ได้เนาะ
เออเฉพาะน้องแววตา
ใส่เลย ที่นิ้วโป้นิ้วซี่เขาอยู่ใส่
อืม นี่โปนี่ซี่ดิ
เออ
<laughs> เออพี่น้องเอ้ย
มาทำงาน
อืม เรียกเพิ่นนะนี่เนาะ
เลย
เนี่ยเรียกไปแล้วอาบน้ำแล้วก็ใส่เลย
<laughs>
เหงื่อออกอีกแล้วก็ไปอาบอีกได้สาวเตียวเลยนะ
เลย
เออ อืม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 
ตัวพี่ก่อนนั่นเลย
ตรงนี้แล้วละ
เออเอาเอาตัวเออเอาด้านแหละมันนี่เอาเข้ามาบนเถาช่วยเพิ่นก็ได้ทั้งหลังแล้วนี่
ไว้นี่บ่เอ้ยไว้ก่อนบ่
เออหันก็ได้แหละ
ห้องตัวคนจะไว้บ่
อืม <laughs> เอาเฮ็ดชุมเจ้าบาดนี่ เป็นกำลังใจให้เด้อ
แล้วเอาสองอันเลยไปเอาอันเดียวแล้วข่อย
เออ อืม
ไว้ได้สองอันนะ
<laughs> เอาเฮ็ดเอา เอาดีน้องก็ตาเอ้ยเนาะ
ไข่บ้านไหนเด้
อืม
จังว่าเด้จักสิไผบ้านใดยังว่า
<laughs>
ยังอันนี้อยู่เนาะ ยังบ่จักอยู่ว่าสิเป็นไผบ้านใด แต่ว่าบ้านนี้ก็บ่ฮู้แล้วเนาะ มาเรื่อยเด้
เออมาเรื่อยดิเห็นแล้วบ่เห็นบ่ผู้เจ้าเห็นแล้วบ่
ยังบ่เห็นเลย
เดี๋ยวอ้ายผู้นอนอยู่ในเตาหั่นบ่
ใช่ใช่
อ้าวตกข้าวเจ้า
ต้องข่าวอีกแล้ว
<laughs> ถามชาวจ้อยเบิ่งเลยเออ อืม ระวังได้เนาะทับมาโป้ตีนหัวไว้ เลี้ยวแรงอยู่ดอกเจ้า <laughs> เออโธ่
อากาศแห้งหนาวซ้ำ
ไว้เด้อ เป็นได้แก
ว้าตกถึงตีนเนี่ยอากาศแห้งหนาวซ้ำ
นานเช้าเลยเนาะ
ตีนแตกไปเลยติ
อืม <laughs> เออ
มาเด้อ
คือไอ้น้องเอ้ยตา
ใครวะใครเนี่ยสวยจังเลย
เออ
อ่านว่าต้าลงเลยใครว่าวะ
เปิดว่าชาวหลวงพระบางพู
นี่นั่นนี่ที่สำรวจวางกูเลย
เออ เออ
ก็ว่าเขาจ้อยคือคนจะเซลอยู่
เตรียมตัวเตรียมตัว
ยังอยู่ อาเตรียมอยู่บ่
ลงมือก่อ
เตรียมตัวลงมือก่อน
เตรียมตัวสิไว้ก่อ
คนบล็อกใส่เสื้อขาวมันนี่เนาะ
เป็นเสียงกันยากก็มาใช่ดิ
เออ
ห่อนเนาะสาเนาะ
คักบาดนี้
อืม
ย่างห่อนแล้ว
หาอาบน้ำแล้วเอ
เออ
อ เอาเอาลงไม้ลงมือขนบล็อกแซวๆแหละพี่น้องเลยเอาสู้ๆน้องแววตา
อืม
อ่า ช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะ
เช็ดเช็ดเช็ดบัดนี้ ทับรถบัดนี้
เห็นแล้ว
เออ
นี่มันเป็นระเบียบที่คนเด้อสาวแม่ตาย
อืม สบมือก็ซื้อมาไว้โดยเฉพาะเลยบ่สาวจ้อยหรือแบบใดนี่
เก็บไว้พอไปเฮ็ดเวียกมันที่ไหน
เออ อืมอืมอืม โอ้น้องไอ้ตาคักบาด
จะไปถึงหรือบ่เนาะข่อย จะถึงหรือบ่ว่าเวียนนี่
โอ้ปกติก็บ่ถึกแล้วมันต้องคัดกันนะแต่เก่า แล้วรถไปเป็นอ่าคือว่าแล้วเนาะแววเพิ่นแม่นที่ว่าอ่าสิเป็นกรรมกรกรรมกรนั่นนี่ แววเจ้แววเฮียเพิ่นนั่นนี่
อ่ะพี่เวลวันนี้มาเล่นหนังกันนะ
เออ ชอบแววบ่
พี่เวลโทรหาเสียนะ
อึบอืม
อันว่า อันน่ะเจเบลหนังอันว่าใบเฟิร์นแสดงนะเนาะ
พี่เวลดิ
เออพี่เวลพี่เวลนะ
โอเคจะถึงหรือเปล่าแล้ว
นั่นแหละ เพิ่นใส่ผ้า
อืม
ก็ขึ้นสูงอะไรก็ยัง
ปากแดงได้สาวเวล
พอได้อ่านกัน
มาล่มเนาะ
คือค่ะ
เนาะเออ แบบเพิ่นก็แบบบ่ยากอันคนเองก็นะไอ้เนาะพังเว้านี่
เพื่อถาสร้างก็คนไปทะเลบอนเลยเนาะ
เออ เนาะ ง่ายสามพอกสี่พอกแล้วบ่จัก
ไอ้ได้บอกเลยเลย
บ่สองหก
หากระสอบห้องเนาะ
เออ <laughs> เอาคักน้องแววตาบัดนี้ อ่า
เอาเกือบไม่นานสามวันแล้วนี่
ว้าเก่งแท้บัดเดียวสามรถบ่นะ
ได้บ่ได้ สามเลย
<laughs>
มันติดกันได้บ่เวีย
เดี๋ยวจอยแล้วเขียนว่าว่านักเนาะ สบายสบายโลด <laughs> อืม ปวดบอต้าก็เหมือนสตาร์ทรถถ่ายแล้วจักหันเนาะ งานเร่งด่วนนะพี่น้องเอ้ยเนาะจวดจ้ะ เสด็จหันเสด็จนี่มื้อนี้ อืม เจ้าใช้บ่ถือไอ้น้องแววตาเอ้ย เอ่อต้องหกอันก่อนมันจังอ่าคัดใหม่ <laughs> เอาเอายามันมันหันเลย <laughs> เออ
คนบ่เคยนะพี่น้อง
โอ้ โอ้ย <laughs> อย่ามันอย่ามันเป็นหยังดอกได้ละหั่นเบิ่งแน่นี่ผู้อันเคยเฮ็ดงานนี่ โอ้โธ่ เสียงว่าบ่ได้ถิ่มเวลาให้เสียเปล่านะสาวจอยเนาะเออพี่น้องเอ้ย อืม โอ้น้องแววตากระทับกระเทียบอกเพิ่นแน่สาวจอย ชวนเพิ่นแน่ข่อยว่าบ่แล้วเครือดอก บอกแล้วแน่เออห่าน ห่านห่าน
อยากอยู่
<laughs> โอ้ยเออเอาเฮ็ด แม่นอยู่บ่บาดนี้
แล้วแต่
มันพิดตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
แล้วแต่ <laughs> คิดตั้งแต่เริ่มต้นแหละเออ อืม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  อ่า เห็นแล้วมันได้พิษเลยเนาะ เออเอาเฮ็ด
ผู้เดียวกำลังกายพี่น้องเอ้ย
พอดีออกกำลังกาย แต่บัดขึ้นนั่งรถไม่กินรถแม่นหยังแน่เนาะกินเหือ
กินเทื่อก็อดเอาเด้อเนาะ
เออ โน้ย
เอ้ยพูดละไม้ละมือแล้วไว้
<laughs> เอออืม
มาทางพี่ได้ไปเนาะ
สิเบิดละ อืม
สองสามเทื่อก็แล้วเนาะ
อ่าเบิดนี่แล้วก็สักเมื่อยก่อนเนาะอืม
เอาไปเพื่อคนตำกันเลยเนาะ
ว่าหัวโดนตรวจเนี่ยเนาะเออ
คนสิตำกันแน่เนาะมากินคนเจอกัน
<laughs> อืม
พอดีสำเร็จบาดนี้
อ่าตบมือ จวดจ้า
สุดท้ายเพิ่นบ่อยากขึ้นมาเวียดเอ้ย
เออเบิดเฮงล่ะเออ
เองแล้วเนาะ
เนาะสร้างเพิ่นก็สบายเด้อบัดนี้ เออ
มันเด้เอาเซลนี่ อ่ะเนาะอ่ะบ้างอ่า
เหนื่อยเนาะบาด
เดี๋ยวเติมพลัง
เด้อเด้อขอบใจเด้อว่าต้าเด้อ
ฮะ
ขอบใจเด้อ
อ่าโอ้ยบ่เวียดเพิ่นคนก็เติมพลัง
ทางพี่เด้อ
<laughs> อ่านเดี๋ยวน้องแววตาขึ้นหานั่น
ไปจ้อยสิเติมกันบ่ทันจ้อย สิเติมกันเอารถเด้อ
เอาอิ่มแล้ว
โอ้ยเอาสบายดีเนาะเอออุ้ยเนาะคนบล็อกกันคือผู้งามแต่ว่ามื้อนี้ว่ะ
อื ม เออสาวหลวงพระบางเขายังว่าอยู่
โอ้ เนาะ สิก่อมื้อใดล่ะ
อืมเจ้าเมื่อยก่อนก็ได้น้องแววตา
บ่เวียดว่าคอยใส่หมวกนี่คือบ่
ฮะ เรือยังบ่ฮู้บ่
เออ
อืมแต่ว่าขนไว้ก่อน
เออ
คำตอบนี่ถ้า
บ่ว่า เป็นหยังว่าหยอกกันซื่อ
เอาเลยเอาเลย
เออขอบใจขอบใจเนาะ
คือบ่คอยใส่หมวกเลย
โอ้กินรถ
โอ้เลือดเสือได้เจ้าเคยกินบ่
อ่า
บ่
เหี่ยวเสือ
เจ้าเคยได้กินแต่เหี่ยวอันใดอันนี้เลือดเสือไอ้นี่
อ่าคำตอบมือใดก็นี่แม่นถ้าทางไอ้เตียงเนาะอื
เลย
อืม
มอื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 ม ทางไอ้เตียงเพิ่นก่อนว่าซั่น
พักผ่อนก่อนเนาะ
โอ้คน
เจ้าเมื่อยก่อนเนาะ
อ่าคนไว้เป็นจุดเป็นจุดอันนี้ช่างเพิ่นมาบอกนี่
เพื่อเตะเวลาเติบได้เนี่ย
เฮ็ดเอง
เอง
เออ
เออ
เป็นอยู่หั่น
แต่
นี่เห็นเป็นอยู่หั่น
น่ะแต่มันก็ดีแล้วล่ะเพิ่นจังบ่ยากอ่าเที่ยวคนเด้
เพิ่นพอย่องอยู่
เนาะ
เออก่อห้องใดก็จับห้องนั้นโลดเนาะ
ทางสร้างเพิ่นกะ
เนาะ
เลย
อืม
ดีคือกันพี่น้องเอ้ย
เพิ่นหยอกเวียดแตวอยู่ดอก
อ่าแต่ว่า จังไดอ่าตู้หยอกตู้เย็นเจ้าก็อยากได้น้ำหมูอยู่บ่
อยากได้อยู่
อยากได้อยู่ จังหน่อย เอฟ ซี สิให้ข่อยเนาะสิว่าซั่นว่าสิข่อยแก่มานี่ยันเพิ่นเข้าใจผิดว่าสิแม่นของเจ้าอะนะ
อืม
อ่าแต่ว่าถ้า
แต่จริงยังบ่แม่นเนาะ
เออเนาะ
เลย
แต่โอกาสหน้าอาจจะบ่แน่ได้เนาะ
ถามเสิร์ฟๆเบิ่งก่อน เออแต่ว่าของสาวจ้อยนี่ได้น้องได้น้ำได้แล้วเนาะ
เออ
โอ้ยเฮือนซานลั่นแป้นได้ก็สิได้คือกันนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
ตู้เย็นตู้เย็นนะเนาะ
รอตามขั้นตอนเนาะ
ตู้เย็นๆพี่น้องเอ้ย
เว้าลัดเว้าก่อนเด้บ่ตาเนาะเพราะว่า
บ่ต้าเอาเข้ามายังเงินของเราเออ
เออ อ่าเพราะว่าที่ใดบ่ตาก็เข้ามานี่อยู่แล้วสินะเพราะว่าทางผ่านขึ้นไปอยู่แล้วเนาะ
โอ้
อ่ามาเฮือนเจ้า
ไปทางสิปนวะ
เอ้ยเนาะ
เอ้ ย ชุดเราไปทางชิโปนี่ของไผนี่คิดว่าของไผนี่
เอาชำข่อยว่าเอาขึ้นไปบ้านหน้าแพกนี่เจ้าคิดว่าของไผ
โมโห
บ่ฮู้
บ่ฮู้
เราไปติดตามเบิ่งคลิปีเนาะ
ม สาวมูสาวจ๊ะ น้องเบิ้ลเนาะน้องลูกปลาแล้วก็แม่น้องต้นกล้าเนาะ แล้วก็ไผอีกเนี่ยบัดนี้ลืมเลยแล้วก็เอื้อยเอื้อยเออน้องจอม
น้องจอมบ่
แล้วก็เอื้อยเอื้อยหน้าเนาะหลายคนอยู่
บ่ไหลมาหลายเถอะ
หลายคนอยู่
หลายคน
อ่าเดาเดา
แต่ว่าสิให้เดานี่ก็บ่ถูก
นะสาวแตวเพิ่
เฮ้ย
เอาเอา
นก็มีได้สาวแตวเพิ่นก็
สาวแต๋วหุ่นก็มีอีก
เออเอ้ยแตวอยู่พุ่นก็มี
มีบ่
เฮ้ยวิวนี่เปิด
ได้
เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งเรา
เออ
เรา
เจ้า
ด่าซะ
เจ้านี่เป็นห้องเรา
อ๋อ
น้องมูว่า ในบ้านเพิ่นเมื่อชงสองกำเทื่อแหละเพิ่นจนอีคาดเมื่อชงเลยบัดนี้
เอ่อ
เราเราอยู่
จำพอจำบ่เห็น
อัน
มาบ้าน
เรามา
สาวแตวหั่นนะในบ้านมันสูงจองจำเทื่อแหละ
เออ เมื่อชงแล้วก็มาเมื่อชงแล้วก็มา
เออ
บัดนี้เพิ่นคาดเมื่อชงเลยน้องมูว่า
เออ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 
แต่ว่าแต๋วนี่นี่ห้วย
บ่มีไผกล้ามาส่งเราดอกอันนี้
เออบ่
ดินเราเนาะ
อ่าดินเล่าซั่น
<laughs> เราบ่ได้ไปผิดไปพลาดไปไหม
แม่นแม่น คือเว้าหั่นแหละเนาะอ่าทางอ้ายเพิ่นก็ยังอยู่เหนือพุ่นช่วงนี้อีกบ่โดนดอก
อืม โด
แต่ว่าค่าค่าก่อน่ะเท่าใดก็
จากว่าท่านหก
บ่ทันฮู้บ่
อืม
ฮู้แต่ว่ามีเนาะแต่ว่ายังบ่ทันฮู้ราคาครับ
เลย
เอ้า ถามชื่อผู้ใหญ่เพิ่นมื้อนั้นก็บ่ฮู้
เลย
ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน
อันยังไม่ได้ทำเอื่อยมึง
เอ้ยบุญก็บ่ฮู้ดอก อีหลี
<laughs> เออ
ถามอ้ายทองมีแล้วอ้ายทองมีเจ้าฮู้แล้วชื่อเพิ่นน่ะลืมถามคือกันอ้ายก็ว่าซั่นเออบัดเพิ่นบัดฮู้ชื่อเฮาเบิดทุกคนเราอ่ะ
<laughs> เออ
ทุกคน
เอาฉันเพิ่นก็ว่าสิมาจับมือแล้ว
อ่า
เออ
อันเดือนเราก็ว่าแล้วเราไปใช้กามีแต่คนว่าฮู้จักเราอะเนาะเอ้ย
เออ
เออ
เลย
เดี๋ยวนี้นะ
ไปตะลงตลาดก็มีแต่คนฮู้จักว่าซั่น
เจ้าอันใด
บ่
เตียวว่า
เลย
โอ้เป็นคนดังในตัวฉัน
เออ คนดังไงเนาะบ่นี้คุณขอถ่ายรูปนำติ
ฮะ
เทื่อมีอยู่จักกันเนาะ
<laughs> มีอยู่บ่มี
มีอยู่
มีอยู่
อ่า
สับสาวพรแล้วสาวบัดนี้เนาะ
<laughs> เอ อ
อ่าถือว่า
จักอยู่ว่าสาวพร
จักอยู่
สาวพรมาแม็กเด้
อืม
เลย
ห่วยเนาะคน
เออ
จักจักแต่เพิ่นเป็นโสด
ดังไปนั่น โอ
แต่ว่าข้อยก็บ่ข้อยก็มีโอกาสเทื่อนึงสะพรว่าสบายดี
้
เราฮอดบ่สบายดีแล้วเนาะ
เออ
เคยเห็นอยู่เนาะเวลาถามสาวพรสาวพร
เออ เพราะว่าโอ้คิวเพิ่นยาวได้สะ
อื
อ่า
พรแต่ว่าเราไปหันไปนี่นี่
ม
ถือว่าโอ้งานเรานี่ทั้งฟังทงฟังไทยทั่วเบิดเนาะ
คน แม่นแต่ว่าเดี๋ยว
เนาะ
งานเรานะ
ช่วงนี้เราได้ลูกแล้วเนาะ
อืมอืมอืม
ได้ลูกแล้วน้องฉันก็น้อง
ต้นข้าว
เข้าบ่เออฮะ
น้องใบข้าว
ช่วงนี้นะไผๆก็อิจฉาเราเด้
เออน้องใบข้าว
เออ
อีไส
อิจฉาว่าเราได้บะเมกนะได้แบบว่าเราเป็นคนแบบว่าดูแลเมียฉัน
เอ
เออ
สินะ แบบ
เออ
อ
ว่าได้ผัวดีฉันสินะ
เออเออ
เดี๋ยวพอดี
ก็อะไรกับเพิ่นเนาะน้องก็ตากับพุ่นเวลานาทียาวเด้เฮาน่ะ
ห่วย หลายแล้วบ่
สาวแตวก็อยากพ่ออยู่บ่คนนั่นน่ะ
เออ
เนาะ
เอออยากพออยู่
อยากพ่ออยู่เนาะ
เออ
เอาเนาะขออนุญาต
แต่ว่าก็คือที่ผ่านมานี่ขอขอบ๊ายบายเนาะ
เลย
<laughs> ไปไปเถอะเนาะสิได้
เออ
เนาะ
อ่าโดยโดย
ขอตัวจบคลิปกันเด้อส
เออ
โดย
มอต้าเด้อ
เนาะ
โดย
โดยโดยเอ้าโอเคบัตรที่นี่เนาะ
จะได้ก็ได้ขอตัวลาเลยเนาะเอื้อแตว
ลำลาก่อนเนาะบอกกับเช้ามือเช้าเคียนกันจังเอาไหมเนาะ
เอามาอีก
หายใจปืดๆกันจักหน่อย
เลย
เนาะเออเอาโอเคเช้าจ้อยโดยสบายดีสบายด
อ่าสบายดีเนาะสบายีดีพี่น้องเอ้ย
เนาะ
อ่าเป็น
เดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวว่าเนาะอืม
เนาะคนบล็อกไป เก็บไว้ได้
เออ
พากันได้แถวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
สาวพรก็ เอ้ยบ่แม่นสาวพรบ่แม่ก็โอ้ยเนาะ
ต่อไปกันยังอีก หลายอยู่พี่น้องเอ้ย
อ่าเดี๋ยวนี้
ยังหลายอยู่
คือว่าไปไทยก็มีคน
จะได้ทางนั้นสิคนบล็อกบ่ทางนั้น
เนาะ
สิคนบล็อกบ่ <laughs> เราพากันซ้ำเมื่อยเช้าแค้นจึงได้คนอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปแล้วไปทางใดก็ แต่ก็
เนาะสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะก็จะได้ขอตัวลาแล้วเนาะสำหรับเรื่องตู้เย็นนั่นก็คือยังบ่แม่นของเอื้อยเพิ่นเด้อยังบ่แม่นของเอื้อยเตียวเอื้อยจอยแล้วเนาะ เรารุ่นต่อไปพี่น้องว่าสิเป็นของไผเนาะ จังใดสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแล้วเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่มาเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้สาวแววเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะบ๊ายบาย